เนี่ยโยมเพ่งนะโยมเพ่งอายุเก้าสิบเจ็ดปีเกือบเก้าสิบแปดปีแล้ว
ครับ ครับ คือเพ่งครับ
เพ่งเพ่งเป็นคนอายุยาวนะ
ครับ ครับ
อายุเก้าสิบเจ็ดปี
ครับ
อ่ากินเหล้าหรือเปล่า
ไม่
ไม่กินเหล้าสูบบุหรี่ไหม
ครับ ไม่
ไม่สูบบุหรี่
ครับ
อ๋อแล้วเล่นหวยไหม
บ่ครับ
อ๋อเล่นหวยอ่ะอ๋อเล่นการพนันอะไร
เป็นการพนันผมหมดเลยจักอย่าง
อ๋อไม่ได้เล่นการพนัน
ครับ
โอ้แล้วจิตใจเป็นไงมีความสุขดีไหม
จิตใจก็สบายครับ
โอ้จิตใจสบายนะอืมแล้วทำยังไงจึงอายุยาวอ่ะ
นะ
ทำยังไงจึงอายุยืนอายุเก้าสิบเจ็ดปีอ่ะ
ก็บ่จักครับผมก็อยู่ที่กินไปเรื่องที่ละ
เหรอกินกินข้าวกับอะไร
เขาก็กินกับปลากับหยังไปที่แต่ว่าผมบ่กินของดิบของแดงนี่น้ำผมก็ต้มกิน
น้ำต้มกินนะ
ครับ
อ๋อบอกกินของดิบอ่ะ
ครับ
อ๋อกินน้ำต้ม
ครับ
อ๋อเรากินผักสดนะ
ผักสดผมก็บ่กิน
กินผักต้มอ่ะ
กินผักต้มกินเนื้อสุกเนื้อเนื้อลาบเนื้อลาบซี้นลาบไก่ผมกินจักอย่างจะ
อ๋อ
ได้มา
ถ้าของดิบๆอย่างเงี้ยบอก
ของดิบๆผมบ่กินจักเทื่อ
เรากินกินของต้มของสุก
ครับ ของสุก
ของที่ผ่านไฟนะ
ครับ
อืมอ๋อก็เลยทำให้โยมเพ่งเนี่ยเป็นคนมีอายุยืน
ครับ
อายุยาวนะเพราะว่าไม่กินของดิบ
ครับ
นะเนื้อดิบลาบดิบอะไรเงี้ยไม่กิน
บ่กินนี่บ่กินจักอย่าง
กินน้ำต้มด้วย
กินน้ำส้มด้วย
แล้วได้ออกกำลังกายไหม
ออกไปอยู่ครับ ผมยังไปวัดนี่ละ
อ๋อยังอ๋อไปวัดนะ
เออ
แล้วแล้วทุกวันนี้ยังไปบ่อยไหม
ไปครับ
ไปได้เหรอยังเดินได้เหรอ
เดินได้ครับ
โอ้ไหนลองเดินไหนลองเดินเนี่ยอ่าเดี๋ยวอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปหน่อยโอ้ยังย่างได้นะ
ครับ
เดินได้ไหม
เดินได้ครับ
โอ้นี่นี่
ไปได้มาได้อยู่
อ๋อละนี่อายุเก้าสิบเจ็ดปียังเดินได้โอ้อ่าแข็งแรงนะยังเดินไปวัดอยู่
ครับ ไป
อ๋อแล้วไปวัดนี่เดินไปหรือว่าขี่รถไป
ครับ เดินไปครับ
อ๋อเดินไปโอ้โหอ่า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 เนี่ยให้เดินเนี่ยเดินเนี่ยอ่าเดินไปมาดิ
เดินเดินไปมาผมก็เดินไปไหนอยู่ครับไปมา
อ๋อเดินได้นะ
ไปไปเลยอยู่ที่แล้วไปวัดกับไปกลับ
ไปกลับละอืม
ครับ
ได้ออกกำลังกายนะ
ไปออกกำลังกาย
ได้เดินออกกำลังกายโอ้โหอ่าแล้วนอนดึกไหมนอนกี่โมง
นอนนอนทั้งมือสามทุ่ม
นอนสามทุ่ม
ครับเบิ่งโทรทัศน์
อ๋อเบิ่งโทรทัศน์ล่ะ
ครับ
แล้วดูโทรทัศน์ดูอะไรเบิ่งโทรทัศน์ดู
ดวงข่าวครับ
อ๋อดูข่าวอืมแล้วตื่นกี่โมงอ่ะตื่น
เดินไหน
อ่าลุกลุกกี่โมงตอนเช้าอ่ะ
ตอนเช้ากัน
อ่า ตื่นกี่โมง
ที่ห้า
อ๋อตีห้า เขาสวดมนต์ไหว้พระไหม
ที่เช้าบ่ได้ไหว้บ่ได้ไหว้พระไหว้น้ำมือแรงครับ
สวดมนต์ ลา อ๋อลา
เออ
สวดมนต์ทุกวันไหม
ครับ
ตอน
ก่อนสินอนเอาทุกวันครับ
อ๋อสวดมนต์ทุกวัน
ครับ
อ๋อแล้วไปวัดนี่ทุกวันไหม
ไปไปไปอยู่เรื่อยครับ
ไปอยู่เรื่อย
ขั้นขั้นขั้นทางเงินเขามีมีเรื่องมีงานเขาอยู่บ้านผมก็ไปทั้งวัด
อืม
เออขั้นว่ามีคนอยู่ผมก็อยู่เขาไปเวียกนะ
อืมอ๋อแล้วทำงานอะไรอ่ะ
เออ ไป เขาไปปลูกผักปลูกมีปลูกหยังทุ่งหน้าคุณนะลูกเจ้านะ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
แล้วเมื่อก่อนนี่โยมก็ทำอะไรทำนาไหม
ครับทำหน้า
อ๋อเมื่อก่อนทำนาทำสวน
ครับ เห็ดไปเพื่อตัวอย่างผม
อ๋อ เหรอ
ครับ
แล้วปลูกอะไรอ่ะ ปลูกทำสวนนี่สวนอะไร
แต่ก่อนก็ปลูกบอกกันปลูกยา
ปลูกยายาสูบอ่ะ
ครับ
อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้บ่ปลูกผมบ่เห็นยังเดี๋ยวนี้จะลูกปลูกผักปลูกผักเสียม
อ๋อเดี๋ยวนี้ให้ อืมปลูกผักกระเทียม
ครับ ครับ
โยมไม่ได้ทำละ
ฮะ
แล้วตอนนี้โยมอยู่บ้านทำอะไรตอนนี้
อยู่ให้เขาซื่อๆครับ
อ๋อ
<laughs>
อ่า โยมมีบุญนะ ชอบไปวัดนะ
ครับไปวัด
ชอบไปวัด
ครับ
มีความสุขนะแล้วจิตใจดีไหมเครียดไหม แบบว่า
บ่ครับ
อ๋อบอกเครียดบอกอะไร
บ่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 ยังจังยังหรอกผมเท่าแล้ว
อืม อันอ่าโยมนี่อายุเก้าสิบเจ็ด ปีนะ
ปีปีหน้ามิถุนาก็
ปีหน้า เก้าสิบแปดละ
เก้าสิบแปด
โอ้ฮะอายุยาวเนี่ย
ค่ะ